งานที่ทำแล้วสนุกที่สุด นะครับ อะไรนะครับ ตอบว่า กินนอนอะไรนะ กินนอน on เฟซนะครับดีนะครับ จริงๆก็มันก็เป็นงานที่ทำแล้วสนุกเนาะกินนอน on เฟซใช่ครับ ตอบไม่ถูกเลย มีเพื่อนผมคนหนึ่ง on เฟซทั้งวัน ทำธุรกิจจาก Facebook ปัจจุบันนี้รายได้เป็นแสนต่อเดือน ขายเสื้อผ้า ขายของใน Facebook เห็นไหมมันเริ่มมาจากสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าความสนุก สิ่งเล็กๆที่เรียกความสนุกนะครับงานที่ทำแล้วสนุกที่สุดเขา on เฟซทั้งวัน อยู่วันดีคืนดีก็โผล่ขึ้นมา บอกว่ารับสมัครสมาชิกเพจ เขาก็เป็นคนที่ไปคอยเขียนแอปพลิเคชันใน Facebook แล้วก็ให้คนอื่นมากดไลค์ นะครับแล้วเขาก็ไปอาสาทำอย่างเงี้ยให้กับเพจอื่นๆ เพจอื่นๆนะครับเขาคิดไลค์ละ2 บาท 2 บาท นะครับเพจหนึ่งประมาณ 10,000 ถึง 20,000 ไลค์เขาได้ไป 4,000 ถึง 50,000 บาทต่อเพจ แค่นอนเล่น อะไรนะ กินนอน on เฟซแค่นั้นจริงๆกินนอนบ้านคือมันก็ทำอย่างนี้จริงๆอยู่บ้านมันก็กินนอน on เฟซแต่มีเงินเข้ากระเป๋าตลอด เข้ากระเป๋าตลอด ไม่ต้องกู้ด้วย ไม่ต้องกู้เงินด้วย ไม่ต้อง ไปกู้อาจารย์ไม่ต้องไปกู้แบงค์แบงค์ไม่สนมันไม่สนใจแบงค์อ่ะมันสนใจแต่กินนอน on เฟซ ต่อไปสิ่งที่เรียนรู้แล้วเข้าใจมากที่สุด มีไหมครับสิ่งที่คุณเรียนรู้แล้วเข้าใจมากที่สุดมีไหมครับ อะไรนะครับ การคำนวณการเขียน การคำนวณการเขียนดีครับการคำนวณก็เป็นทักษะที่ดีในการใช้ชีวิตประจำวันการเขียนยิ่งเป็นทักษะที่ดีเชื่อไหมครับ คน มีอาจารย์ท่านหนึ่งเขียนหนังสือไป ในชีวิตท่านเขียนหนังสือไปแล้ว20 กว่าเล่ม25 เล่มคุณคิดดูคุณเขียนการบ้านส่งอาจารย์วันหนึ่งก็แทบลากแตกแล้วแต่อาจารย์สามารถเขียนหนังสือเล่มหนาๆได้25 เล่มแล้วขายดีทุกเล่ม ขายดีทุกเล่มนะครับ แค่เขียนหนังสือ ปีหนึ่งเล่มปีละเล่มปีละเล่มแต่ขายดีทุกเล่มนะครับ ครั้งหนึ่งตีพิมพ์ 3,000 ถึง 4,000 เล่ม แกจะได้ 10% จากราคาหน้าปก แกไม่ต้องทำอะไรกินแล้วครับไอ้25 เล่มในชีวิตแกหล่อเลี้ยงชีวิตแกไปทั้งชีวิต นะครับเนี่ยมันเริ่มมาจาก คิดคำนวณและการเขียนนะครับ ต่อไป แล้วคุณเคยเจอคนที่ชอบเขียนชอบคำนวณหรือว่าชอบกินนอน on เฟซ เหมือนกับคุณไหมครับ เคยเจอไหม เคยเจอ เพื่อนๆกันนี่แหละกินนอน on เฟซมันทำอะไรกดไลค์ รูปผู้บ่าว กดไลค์รูปผู้บ่าวแต่เพื่อนผมครับเขียนแอปพลิเคชันบน Facebook นะกินนอน on เฟซเหมือนกันนะแต่ว่า วิธีคิดความฝันมันต่างกัน คนกินนอน on เฟซเหมือนกันแต่วิธีคิด แล้วก็วิธีการทำงานต่างกัน สุดท้ายครับ สิ่งที่คุณจะทำธุรกิจต้องรู้มากที่สุดคือคนที่ต้องการสิ่งเหล่านั้นจริงๆนะครับคุณ ต้องไปพบกับเพื่อนๆคุณที่กินนอน on เฟซเหมือนคุณ ชอบคิดคำนวณชอบเขียนเหมือนคุณแล้วก็สุดท้ายคือคุณต้องค้นหาว่ามีใครในโลกนี้ต้องการสิ่งเหล่านี้บ้างแล้วเพื่อนผมก็เจอครับคนเจ้าของเพจที่สนใจอยากจะอัพไลค์ของเพจ เป็นหมื่นๆเป็นแสนๆมีคนต้องการอย่างนั้นจริงๆครับแล้วเขาก็เขียนแอปพลิเคชันอันนี้คือฝ่ายคอมพิวเตอร์นะครับช่างยนต์ไหนใครอยู่ช่างยนต์บ้างช่างยนต์มีกี่คน10 กว่าคนผมเป็นคนหนึ่งที่โตจากฝ่ายช่างยนต์ ผมถามช่างยนต์รู้จักอุปกรณ์ทุกชิ้นในรถยนต์ไหมครับ รู้ไหมครับ รู้ไหมครับอะไรสำคัญที่สุดในรถยนต์ อะไรนะครับ กล่องคอมพิวเตอร์ นะครับยังไม่ถูกครับ อะไรสำคัญที่สุดในรถยนต์ น้ำมันยังไม่ถูกครับอะไรสำคัญที่สุดในรถยนต์ อะไรนะครับ ทุกชิ้นส่วนถูกต้องครับถูกต้องครับแจกครับ เอาไปปากกาหนึ่งด้าม ครับ ทุกชิ้นส่วนในรถยนต์สำคัญหมดนะครับ นะครับคอมพิวเตอร์ อะไรสำคัญที่สุดในคอมพิวเตอร์ ทุกชิ้นส่วนเก่งมาก นี่เขาเรียกว่า copy and development ซีล็อกใช่ครับ สิ่งเหล่านี้ครับ สิ่งสี่หัวข้อสี่คำถามที่ผมถามพวกคุณเนี่ยเอากลับไปคิดนะครับ เอากลับไปคิดเขาเรียกว่าทักษะ ความสามารถ ความรู้ พันธมิตร แล้วก็ลูกค้า งานที่ทำแล้วสนุกที่สุด คือทักษะครับ ทักษะไอ้แค่กินนอน on เฟซเนี่ยก็เป็นทักษะนะ เชื่อไหม เชื่อไหมครับ สิ่งที่เรียนรู้แล้วเข้าใจมากที่สุดการเขียนครับมีคนน้องคนหนึ่งตอบการเขียนชอบเขียนมาก นั่นคือความรู้ความสามารถ กลุ่มคนที่ชอบอะไรเหมือนกันนั่นคือพันธมิตร คุณสามารถที่รวบรวมคนชอบสิ่งเหล่านี้เหมือนกันกับคุณมาไว้ด้วยกันแล้วก็สร้างเป็นธุรกิจไก่ย่างห้าลาวที่อาจารย์ท่านผอ.ใช่ไหมครับ คนนี้คือผอ.ใช่ไหมครับคนที่ท่านผอ.บอกมานะครับ รวบรวมคน5คนที่ชอบไก่ย่างเหมือนกันเรียนรู้วิธีการทำไก่ย่างแล้วก็เปิดไก่ย่าง5ลาวสุดท้ายครับสิ่งที่คุณต้องรู้จริงๆคือคนที่ต้องการสิ่งเหล่านี้จริงๆว่ามันอยู่ที่ไหนเขาเหล่านี้อยู่ที่ไหนในโลก ครับเมื่อคุณรู้แล้ว นะครับลองฝันต่อเหมือนที่ผมบอกนะครับหาความรู้บ่อยๆอย่างเช่นถ้าคุณชอบกินนอนออนเฟสถ้าคุณชอบช่างยนต์คุณชอบช่างเชื่อมคุณชอบอะไรบ้างอะ ชอบอะไรบ้างอะข้างหลังชอบอะไรบ้างครับ ชอบอะไรบ้างครับ ชอบหัวเราะ หัวเราะเนี่ยเป็นอาชีพนะครับ มีอาจารย์2ท่านในประเทศไทยสอนหัวเราะเพื่อสุขภาพ ทุกคนทำพร้อมกันนะครับจับมือจับที่ท้องนะครับ ท้องเขมวพุงเล็กน้อยแล้วเปล่งเสียงออกดังรัก ดังๆนะครับ ดังๆกว่านี้ครับ เอาดังๆครับพุงอย่ากระเพื่อมนะครับ มีคนหัวตาม เขาบอกว่าหัวเราะเพื่อสุขภาพเนี่ยหัวเราะ1ครั้งอายุยืน1ปี แต่หัวเราะทั้งปีคุณต้องเข้าไปศรีธัญญาหรือโรงพยาบาลบ้าแล้วนะครับ สิ่งที่ผมสอนคือวิธีคิดครับ วิธีคิดว่าเราจะเริ่มต้นธุรกิจอย่างไร จริงๆผมเนี่ยเชี่ยวชาญที่สุดคือทำธุรกิจอย่างไรไม่ต้องใช้เงินลงทุน นะครับแต่ต้องเขียนแผนครับ เพราะอะไรครับเพราะเมื่อคุณรู้แล้วว่าคุณอยากทำอะไรคุณมีฝัน เนี่ยผมจะให้วาดฝันนะครับ วาดฝัน วาดฝันนะครับให้วาดภาพธุรกิจที่คุณใฝ่ฝัน ที่หลังจากวันนี้อีก1ปีธุรกิจนี้มันจะเป็นยังไง นะครับลองวาดกันไหม วาดรูปกันเป็นไหมครับ ไม่เป็น เป็นไหมครับ เล่าให้ฟังก็ได้นะครับมีใครอยากเล่าน้องน้องครับน้องฟีฟ่าคอมพิวเตอร์ผมตั้งชื่อให้เลยนะลุกขึ้นหน่อยครับ ปรบมือให้น้องฟีฟ่าคอมพิวเตอร์ก่อนเชิญข้างหน้าครับ น้องเป็นคนเดียวในห้องที่กล้าบอกว่าผมมีธุรกิจในดวงใจ ฝันผมใหญ่ใหญ่ระดับฟีฟ่า แล้วผมก็ตั้งชื่อให้น้องเพราะว่าฟีฟ่าคอมพิวเตอร์ รบกวนช่วยเปิดไฟด้วยนะครับ นะ น้อง ที่ น้องชอบ คอมพิวเตอร์ เอาไมค์จ่อปากเลยครับ
ครับ
น้องชอบคอมพิวเตอร์น้องฝันว่าอีก1 ปีข้างหน้าน้องจะทำธุรกิจคอมพิวเตอร์
ครับ
น้องความฝันเนี่ยมันจริงๆความฝันมันเป็นประโยชน์นะครับ ความฝันที่ผมเล่าให้ฟังแต่ทีแรกความฝันนะลองเล่าความฝันของน้องใช่ไหมว่าร้านของน้องเนี่ยอีก1 ปีข้างหน้ามันจะเป็นยังไง
ร้านที่ขายอุปกรณ์ในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้านครับมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างครับ
ฮาร์ดแวร์
ฮาร์ดแวร์ผมไม่รู้จักฮาร์ดแวร์เล่าให้ผมฟังหน่อย
อุปกรณ์
อุปกรณ์อิฐหินปูนทรายตะปู ฮาร์ดแวร์ เมนบอร์ด อะไรครับ CPU RAM เคส อื่นๆอีกมากมายนะครับ ความฝันนะครับ ขอบคุณมากครับ น้องเขากล้าฝันนะครับ อ๋อลืมแจกของ อันนี้ พระเครื่องของ K-Bank นะครับ สาธุเลยครับ ต้องร่ำรวย นะครับ เมื่อคุณรู้แล้วว่าคุณ มีความถนัดมีความรู้อะไรนะครับคุณฝันต่อครับว่าเอาความถนัดความรู้ของคุณเนี่ย ยิงลงไปถึงอนาคตอีก1 ปีคุณคิดว่าคุณมีอนาคตกันไหมครับ มีกันไหมครับ มีไหมครับ คุณคิดว่าอนาคตของคุณอีกปี5 ปี10 ปีจะเป็นยังไง เคยคิดไหม เคยคิดไหม เคยไหมครับ เป็นยังไง อีก5 ปีหนูจะไปประกวดเดอะสตาร์ค่ะเป็นเดอะสตาร์ผู้สูงอายุ ร้องเพลงสุนทราภรณ์ เพราะว่าหนูเสียงไพเราะนะครับ ความฝันเนี่ยมันนำมาซึ่งการวางแผนครับ แผนธุรกิจเริ่มจากจุดนี้ เริ่มจากภาพฝันในอนาคต ว่าอีกปีหนึ่งข้างหน้าเนี่ยธุรกิจที่คุณจะตั้งเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็มาออกแบบครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่แผนจะต้องมีคือนี้ครับ ธุรกิจทุกอย่างต้องมีทุน นะครับใครเรียนบัญชีนะครับบัญชียกมือบัญชีครับ บัญชีน่าจะเป็นแผนกเดียวที่รู้จัก แวดวงธุรกิจนะครับเพราะว่าแผนกอื่นก็จะรู้จักแต่เฉพาะใช่ไหมช่างเชื่อมรู้จักการเชื่อมช่างยนต์รู้จักเครื่องยนต์ คอมพิวเตอร์รู้จักคอมพิวเตอร์แล้วก็แผนกอะไรอีกล่ะ แผนกอะไรนะ อิเล็กทรอนิกส์ไฟก็จะรู้จักแต่เฉพาะแต่บัญชีน่าจะรู้จักธุรกิจดีกว่าชาวบ้านเขาก็เลยไปอยู่ข้างหลังเพราะเขารู้หมดแล้ว ธุรกิจต้องมีนี้ครับธุรกิจคือการ จัดการทุน ทุนมีอะไรบ้างบัญชีตอบครับบัญชีตอบทุนในด้านการจัดการมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างครับ บัญชีตอบครับมีอะไรบ้างครับ มีอะไรครับ มีอะไรครับ เงินสด สินทรัพย์ หนี้สิน ส่วนของเจ้าของ ยังไม่ครบนะเนี่ยยังไม่ครบนะเนี่ย รายรับรายได้ใช่ครับ เรื่องของทุนคือเรื่องของเหล่านี้ครับ เรื่องของเหล่านี้ครับ เรื่องของแรงงาน วัตถุดิบ เครื่องมือเครื่องจักร แล้วก็วิธีการทำงาน คอมพิวเตอร์ก็มีแรงงาน เครื่องมือเครื่องจักรวัตถุดิบกระบวนการไม่เหมือนกับเครื่องยนต์ ไม่เหมือนกับช่างเชื่อมไม่เหมือนกับอิเล็กทรอนิกส์ สุดท้ายต้องมีนี่ครับเงินทุน นะครับเราถึงมาเรียนเรื่องการวางแผนธุรกิจ นะครับแต่สิ่งที่ผมอยากให้คุณรู้ไว้นะครับมันมีทุนตัวหนึ่งเรียกว่าทุนทางปัญญา ทุกคนเนี่ยมีทุนทางปัญญาอยู่แล้ว มันอยู่ในหัวมันอยู่ในตัวเราครับ มันอยู่จาก4คำถามที่ผมถามคุณนะ เอากลับไปคิดนะครับถ้าใครยังไม่ได้เขียนนะครับ4คำถามนี้นำมาซึ่งทุนตัวหนึ่งเรียกว่าทุนมนุษย์ ทุนมนุษย์มีอะไรบ้างทุนมนุษย์มีความรู้สิ่งที่คุณเรียนกันมาเนี่ยคือความรู้ ทักษะคุณเอาความรู้ไปใช้งานเรียกว่าทักษะ แล้วก็พอคุณทำงานไปเรื่อยๆคุณจะเก็บประสบการณ์ เหมือนคุณต้องไปทำงานที่นั่นที่นี่นี่คือคุณเก็บประสบการณ์สุดท้ายครับสิ่งที่ผมอยากให้คุณมากที่สุดคือ คำนี้ครับ ความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ความคิดสร้างสรรค์ทำให้คนสองคนแตกต่างกัน ความคิดสร้างสรรค์ทำให้คนกินนอนออนเฟซสองคนแตกต่างกัน ความคิดสร้างสรรค์ทำให้คนเขียนแตกต่างกัน